ครับตอนนี้เราอยู่ที่ วัดไทรใหญ่ นนทบุรี พาทุกคนมาเที่ยว วัดกันนะครับ นี่คือสวนหย่อม ข้างๆ เขาก็จัดได้สวยงามครับก็เลยพามาดู เพื่อความสวยงาม วัดไทรใหญ่อยู่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีครับ ว่างๆก็ ผ่านมา แวะถ่ายรูปกันนะครับ มีโบสถ์สวยๆสถานที่ สงบ ร่มเย็น ร่มรื่นสบายใจครับ วัดไทรใหญ่ ที่นี่มีตลาดน้ำด้วยนะครับ ตลาดน้ำวัดไทรใหญ่ วัดนี้ก็ใหญ่มาก มีตลาดนัด ตลาดน้ำ วันนี้นำเสนอเลข หลักสิบล่างสูตรที่สองนะครับ นำมาเสนอให้ได้ดูกันนะครับเผื่อเป็นทางเลือกชน หรือไม่เอาชน เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเลขออกอะไรนะครับ เอามาแบ่งปันกัน สิบล่างสูตรที่สอง อาจจะมา หรืออาจจะไม่มาก็ได้ครับ สิบล่างสูตรที่สองงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปดเด่น เก้าศูนย์สามหกเจ็ด ลองดูดีๆนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราดูเลขเด่นเลขแต้ม กดติดตามนะครับ